คือครั้งนี้มันจะไม่ใช่การที่เราจะตีเปล่าแล้วตีทิ้งน้ำครั้งนี้เราจะเป็นการเรียกค่าไถ่ไปส่วนหนึ่ง
เหรอ เหรอเหรอไอสัตว์อุ้มเลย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 นี่ข้างหลังข้างหลังจอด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  นี่กับ2 บวก 2เป็นเท่าไหร่เหรอนี่เหรอ เนี่ยไปหาเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ซ้ายซ้ายนี่ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ย เจอกันเถอะ
มีเสียงเหรอ เหรอมึงเหรอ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 ไอสัตว์ใช่ไหมใช่ไหม พี่ยองพี่ยองพี่ยอง
สลบแล้วสลบแล้วสลบแล้ว
ไหนไหนไหน พ่อโพกพ่อโพกพ่อโพก
เร็วๆพี่ยองเร็ว
มายังมายัง
โป่งอยู่ไหนอะพี่ยองทำไรมัดพี่สำลีมัดพี่สำลีมัด พี่สำลีมัด
ตู้รออยู่
พี่ไปบุเรามัดเท้า อุ้มเลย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 
ไปเลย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 
ไปเลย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 ไปเร็วๆไป
พี่ครับ
พี่ครับพี่นีแกนครับ พี่นีแกนตรงไปครับเดี๋ยวผมบอกให้ ตรงไปยาวๆเลย อยู่ขวาแต่เดี๋ยวเนี่ยนี่ข้างหลังข้างหลังจอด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 ถอยถอยครับถอยถอย หลังริมถนนฝั่งนู้นหลังนู่นน่ะ หลังเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ยใช่หลังนี่แหละ
เก่งเปียกอะ
เกี่ยวลาดเลย
What is your name? ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชยาครับพี่น้องครับ
มีพี่น้องครับเหมือนเดิมเลยวะ คือเขาห้ามกัดลิ้นตายเพราะว่าถ้าสมมติกัดลิ้นตายเนี่ยมันเราจะดูออกเพราะว่าถ้าสมมติอาหารหมดเนี่ยเขาจะกระเพกก่อน อันนี้ผมเคยโดนมากับตัวก็เลยรู้
ประสบการณ์ตรง
ถูกต้อง
ที่นั่งโคตรได้เลย
นี่กับ2 บวก 2เป็นเท่าไหร่หรอนี่เหรอหน้าโยกเป็นหนึ่งที
มึงคิดว่าเพื่อนมึงจะมาช่วยไหม ถาม
มาช่วย
เลขกระเป๋า
รู้ไหมเนี่ยว่ามึงโดนเพราะอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่น้องครับ
เลขกระเป๋าอะไรบังเลขกระเป๋าอะไร
ไม่รู้ดูไม่ได้อ่ะ
ว่ะกูลืม ชิบหายแล้วทีนี้ จะให้มันแดกข้าวปั๊มยาทำไงวะเนี่ย4 3 5
ต้องตัดมือป่ะถึงจะกินได้
มีไหม โอเค
บัง รักษาตัวสิ
กดยังไงอ่ะปังกดอะไรไม่ได้เลย
ไหวที่จอมันดำปีนี่หว่า ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันคืนไปกูด้วยนะ
เอารถซ่อนดีๆนะ
ดูไว้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่ตามมา ดูไว้บ้าง
ดูไว้ดูไว้
เดี๋ยวผมจัดการเอง น้องครับพี่ยังไม่ว่างน้องพี่ยังไม่ว่างครับอยู่นะอยู่น้อง
โอเคครับโอเคครับพี่ติดตามอยู่ครับทุกผลงานเลย
อย่าจุกจิกนะอย่าละลานนะ
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยชายาเอ็มคนที่ไหน
คนอุตรดิตถ์
น่าละเล่น มึงโดนจับเงี้ยน่าละเล่น
มีคนอยากคุยด้วย
ใครครับพี่น้อง
ไม่กูคุยกับพวกกูไม่คุยกับมึง
ใคร ใครอยากคุย
เฮดมัน
มันบ้าเหรอ ไม่คุย ไม่คุยก็เลยเป็นเงินแค่นั้นแหละ มึงรู้ความหมายของคำว่า avarice ปะ ไอ้บัง ชายา
รู้
แปลว่า
ไม่บอก
รักเพื่อน ตายแทนเพื่อนกันได้ก็อยากจะรู้ว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
กูว่าไม่ใช่ละมั้งบอกว่าจะไปอะไรนะ ไปเลยแก๊งใหญ่สู้ไม่ถอย นี่ขนาดพวกผมเนี่ย พวกคุณยังเอากันไม่อยู่เลย เราจะไปสู้แก๊ง ผมจะบอกให้ใจอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก
เฮ้ยแต่ไอคุณชายาเขาช่วยเพื่อนเขานะ ง้างมือต่อยพวกเราหัวไหล่แทบหลุด แต่ดูเพื่อนเขาดิ ไม่มาสักคน
แพแดงกูยัง หัวเราะอยู่เลย พะแนงแทนที่จะไปช่วยเพื่อน ที่โดนปุยสลบเป้า ไปแทงไอเจลลี่
อยู่กับสาวหรือเปล่านะ
มันนึกว่าเราอาจารย์กันมั้ง
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
นี่ประธานเรียกเขาไปเท่าไหร่
คือตอนแรกกะว่าจะ100,000ตอนนี้กะว่าจะ200,000นะ ไอชายามันเล่นลิ้นมาก
ๆคิดว่าเราเป็นตลิกมั้งเอ้ยตลกมั้งเอ้ยตลกมั้งเอ้ย
ถูกแล้ว
แม่งดูได้ไงว่าไอสัตว์หมา
เขารู้ได้ไง ให้เขาไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ขับไปปล่อยไกลๆก็ได้ ขับไปตรงพวกเราอ่ะ
พ่ออยู่ไหน
เลี้ยวซ้ายครับ คุณไปตามปล่อยแม่งล่าเพื่อนแม่งอยู่ ผมว่า เนี่ยไปหาเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ซ้ายซ้ายนี่ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ย ช่วยกันดิ
โจ๊กไปเลยโจ๊ก
เฮ้ยโทษพี่
เพื่อนกูช่วยแล้วไง
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เล็งกูอีกแล้ว
เฮ้ยมันจะเอาตัวไปมันจะเอาตัวไป เฮ้ยโทษพี่
ใส่ก่อใส่ก่อ อะไรอะไรอะไรหลบหลบไอ้โจ๊กหลบไอ้โจ๊ก หลบผมหลบผมหลบผม
ชิบหายแล้ว ประธานโดนประธานโดนประธานโดน
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคน
เชิงเยอะนักเหรอใส่ก่อใส่ก่อใส่ก่อมึงใส่ก่อใส่ก่อไอ้สัตว์
นี่ตอมบูทลงบูทผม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 
รวยนักเหรอมึง หลบผมหลบผมหลบผม
โอเคเรียบร้อย
เขาใช้ก่อนเยอะอยู่นะนี่
มันได้ตัวไปเหรอ
เอาแม่งลงไปในน้ำไม่เป็นไรเราปล่อยมันไปเลยครับปล่อยไปเลยเอาแม่งลงไปน้ำ